แกงผักหวานจ้า เรียบร้อยแล้ว อีหล่าซอยหั่น โอ้ย อีหล่าซอย <laughs> ซอยใส่เทื่อละใบ เทื่อละยอด มาเบิ่งคลังแสงจ้า อันนี้จะเป็นเห็ดเผาะแช่แข็งจ้า คลังแสงของผักไทย ผักคะน้า ถั่ว มีผักกันจองพร้อม แล้วเราจะเอาผักหวานจ้ะ สามถุง เห็ดเผาะของเฮาจ้า จะเอาออกมาปะไว้ให้มันละลายน้ำแข็งก่อนเนาะจ้ะ เห็ดเผาะยังแข็งโป๊กเลย สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาชวนแกงผักหวานจ้า ได้ผักหวานมาสามถุงเลย แกงใส่เห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะอีแม่ซื้อไว้แล้วก็เก็บไว้ให้อยู่กรุงเทพฯ เอามาจากไทย แกงกินอยู่สวีเดนจ้า ยังหอมเลย หอมห่วยๆ คือเก่า ผักหวานทั้งเบิดของเฮาจ้ะ สามห่อก็จะได้ประมาณนี้ ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวบีสิมาซ้อมผักหวานจ้ะ ซ้อมก็คือเด็ดเทื่อละใบ เด็ดเทื่อละยอด เอาแบบ เอามันอ่อนๆ หั้นนะ อันใดแข็งกะเด็ดออก เอาแต่ยอดอ่อนๆ โอ้ย เอ็ดเบิดนี่ เอ็ดเบิดนี่ยามใดสิได้กินข้าว <laughs> แต่อยากกินแซ่บก็ต้องยอมเอ็ดจ้า ผู้ใดเอ็ดหยัง เบิ่ง เบิ่ง อีแม่สิช่วยเข้า ลูกสาวตื่นเรียบร้อย แย่แย่ สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ สวัสดีค่ะ <laughs> ตำข้าวเบือกับมะเผ็ดจ้า ลูกสาวก็มาให้กำลังใจ เอาซากอีแม่ไปเล่นละปะเนี่ย มันบ่แม่นไมโครโฟน นี่ตำ ตำ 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 เอาส่องเบิ่ง มะเผ็ดสิเข้าตา สวยตำ เอาสั่นตำสั่น แม่ตำลูกเต้น ละลาย
ละลาย
ละลาย ละลายข้าวเบือใส่กับน้ำ ระวังเด้อ มันสิถืกตาอีหล่าเด้ เอาไว้แม่ละลายน้ำ เห็นบ่ ละลาย ละลาย
ละลาย
แล้วก็ค้างน้ำให้มันฮ้อนจ้า พอน้ำฮ้อนเฮาก็สิเอาน้ำข้าวเบือที่เฮาตำไว้ แล้วก็ละลายน้ำลงไปจ้ะ เห็ดจ้า เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอีหล่า เอาลงไป ต้มให้เดือด ฮ้อนแกงอย่างเห็ด เห็ด เห็ดพร้อม ฮ้อนพร้อม ไปแล้วลูกสาวไปเอาลิง อ้อป่าอ้อป่าอยู่ พอฮ้อนแล้วเดือดแล้วก็ปรุงจ้า ใส่ผงนัว <coughs> น้ำปลาแดก น้ำปลา โอ้ย ฟดบุกบุกบุกเลยจ้ะ ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ อันนี้มาเอานี้ใส่หม้อมา โอ้ ผักหวาน ผักหวาน เอาผักใส่หม้อ นี่ เอาใส่นี่ โอ้ย เอาใส่ ใส่ตอนเดียวค่ะบ่ เอาผักใส่จ้า ผักหวานใส่หม้อ อีหล่าซอยหั่น โอ้ย อีหล่าซอย <laughs> ซอยใส่เทื่อละใบ เทื่อละยอด ไอ้เบิ่งอีแม่สิเอาใส่ปะเนี่ย นี่จ้า ผักหวานลงไป โอเค โอเค ใส่จังซี่เลย หม้อน้อยโพดบ่ เฮ้ย อีแม่แกงหม้อน้อยโพด คนก็บ่ได้เลยจ้า ผักหลายโพด <laughs> เดี๋ยวมันก็ยุบ อ่ะ พอแล้ว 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 เอาใส่เองมานี่ โอ้โห ตาแซ่บปะ แกงผักหวานอีแม่เป็นตาแซ่บปะ เรียบร้อยแล้วจ้า แกงผักหวาน นี่เต็มหม้อเลย โอ้ ผักหวานอีแม่ แกงใส่เห็ดเผาะ มาเทจ้ะ มาเท อู้ ฮ้อนๆ เลยจ้ะ แกงผักหวานใส่เห็ดเผาะ แกงผักหวานจ้า เรียบร้อยแล้ว สีสันแต่แซ่บว่ะจ้ะ ลูกสาวก็ได้